H U เดี๋ยวนะ
อ่าอันหนึ่งฟู
H U T hut กระท่อม Pig หมู P I G pig หมู Egg ไข่ E G G egg ไข่ Eye ตา E Y E eye ตา Leg ขา L E G leg ขา Foot เท้า F O O T foot เท้า Head ศีรษะ H E A D head ศีรษะ Hand มือ H A N D hand มือ Nose จมูก M O S E nose จมูก Mouth ปาก M O U T H mouth ปาก Gun ปืน G U N gun ปืน Doll ตุ๊กตา D O L L doll ตุ๊กตา Book หนังสือ B O O K book หนังสือ Pencil ดินสอ P E N C I L pencil ดินสอ Dish จาน D I S H dish จาน Fish ปลา F I S H fish ปลา Duck เป็ด D U C K duck เป็ด House บ้าน H O U S E house บ้าน Pan กระทะ
อืมเหนื่อยค่ะ
Pan กระทะ
ไม่เป็นไร
Pan กระทะ P A N pan กระทะ Sun ดวงอาทิตย์ S U N sun ดวงอาทิตย์ Moon พระจันทร์ M O A moon พระจันทร์ M O O N moon พระจันทร์ Boy เด็กผู้ชาย B O Y boy เด็กผู้ชาย Girl เด็กผู้หญิง G I R L girl เด็กผู้หญิง Men คุณผู้ชาย M A N men คุณผู้ชายน้องเห็นไหมนะแม่
อืม
ใช่จะให้น้องอ่านใช่ไหม
เอาอ่าน นี่อ่านอันนี้ก่อน